คฤหาสน์นาเดีย โสณกุล แม่สามียกที่ดิน หนึ่งร้อยเจ็ด ไร่ ลาวงการเป็นสะใภ้จ้าว แม่สามียกที่ดิน หนึ่งร้อยเจ็ด ไร่ เปิดคฤหาสน์นาเดีย โสณกุล ชีวิตหลังแต่งอยู่ดูแลสามีหม่อมหลวง ถึงจะห่างหายจากวงการบันเทิง แต่แฟนๆ ก็ยังคงได้เห็นชีวิตนอกจอของนาเดีย โสณกุล หรือนาเดีย นิมิตวานิช ผ่านทางโซเชียลอยู่เรื่อยๆ หลังจากแต่งงานไปมีชีวิตครอบครัวกับสามี หม่อมหลวงอภิมงคล โสณกุล และตอนนี้มีลูกๆน่ารักถึงสองคน น้องนบลูกชายคนโต และลูกสาวคนเล็ก น้องโมนา และล่าสุดก็ได้เห็นภาพครอบครัวสุดอบอุ่น พร้อมหน้าพ่อแม่ลูก กับโอกาสพิเศษที่นาเดียกับสามี แต่งงานกันมาได้ครบ สิบ ปีแล้ว เรียกได้ว่าเวลาผ่านไปเร็วมากจริงๆ กับภาพโมเมนต์นี้ที่ทุกคนแต่งตัวจัดเต็มมาถ่ายรูปครอบครัวด้วยกันที่บ้าน พร้อมกับคำมั่นสัญญาที่นาเดียได้เขียนไว้ และสิ่งที่ตั้งใจจะทำต่อไปนี้ คือจะบ่นน้อยลง ยิ้มมากขึ้น หวังว่าสามีจะสบายหูสบายตามากขึ้น ตอนแต่งงานเคยสัญญาไว้ว่าจะดูแลครอบครัวด้วยแรงกายแรงใจทั้งหมดที่มี จะร่วมทุกข์ร่วมสุข ไม่ว่าจะขึ้นเขาลงห้วยก็จะไม่ทิ้งกัน คิดว่า สิบ ปีที่ผ่านมา เดียทำให้ทุกคนได้เห็นอย่างที่สัญญาไว้แล้วนะจ๊ะ และจะยังคงเป็นอย่างนั้นเสมอ ขอบคุณที่รักและดูแลกันมาตลอด และขอให้เป็นอย่างนั้นตลอดไป ซึ่งสิ่งที่ตั้งใจจะทำต่อไปนี้คือจะบ่นน้อยลง ยิ้มมากขึ้น หวังว่าสามีจะสบายหูสบายตามากขึ้นนะคะ อภิมงคล เจ้าบ่าวของนาเดียพิธีกรดังดาวกระจาย รวยขึ้น หกสิบ ล้านก่อนวิวาห์ต้นสัปดาห์นี้ รับที่ดินแม่ หนึ่งร้อยเจ็ด ไร่ ได้คอนโดจากหม่อมเต๋า เจ้าตัวควัก สิบเก้า ล้าน ถอยเฟอร์รารี่ป้ายแดง สองคันรวด